เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะการทำงานบนคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย มันน่าจะเร็วกว่านี้ได้อีกนะ คือจังหวะที่ต้องปล่อยมือจากคีย์บอร์ดไปคว้าเมาส์ เพื่อคลิก เพื่อลากแล้วก็วางเนี่ย บางทีมันก็แอบทำให้เราช้าลงแบบไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าจะทำงานให้เร็วขึ้นปรุดปราดโดยใช้แค่ปลายนิ้วของเราเนี่ยทำยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ คลิก ลาก แล้วก็คลิกอีกที ไอ้ขั้นตอนซ้ำๆแบบนี้เนี่ย เอาเข้าจริงมันกินเวลาเราไปเยอะกว่าที่คิดนะครับ โดยเฉพาะถ้าต้องทำกับเอกสารหรือว่าจัดการไฟล์เยอะๆ โอ้โห มันคือตัวการที่ทำให้งานสะดุดไม่ลื่นไหลเท่าที่ควรเลยล่ะครับ แต่ข่าวดีก็คือมันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นครับ แล้ววิธีเนี้ยก็อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย นั่นก็คือพลังของ keyboard shortcut หรือว่าคำสั่งลัดบนคีย์บอร์ดนั่นเองครับ ได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะมาปลดล็อกศักยภาพตรงนี้ เปลี่ยนการทำงานที่เคยติดขัด ให้นิ้วของเราเนี่ยเร็วปรื๊ดมีประสิทธิภาพสุดๆ ไปเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ส่วนนี้คือกลุ่มคำสั่งพื้นฐานที่สำคัญมากๆ เรียกว่าเป็นเหมือนรากฐานเลยที่จะทำให้เราทำงานเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มใช้หรือใช้มานานแล้วคำสั่งพวกนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ คือก่อนที่เราจะทำอะไรกับข้อความหรือไฟล์ต่างๆ ได้เนี่ย เราก็ต้องเลือกมันก่อนใช่ไหมครับ แทนที่ต้องมานั่งใช้เมาส์ลากคลุมทั้งหมด ซึ่งบางทีก็พลาดบ้าง ลากเลยไปบ้าง มันมีวิธีที่ง่ายแล้วก็เป๊ะกว่านั้นเยอะเลยครับ คำสั่งนั้นก็คือ Ctrl บวกกับ A ครับ หรือว่า Select All นั่นเอง แค่กด 2 ปุ่มนี้พร้อมกันปุ๊บ ทุกอย่างที่อยู่ในหน้าต่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อความทั้งหน้าในไฟล์ Word หรือว่าไฟล์ทั้งหมดในโฟลเดอร์ ก็จะถูกเลือกในพริบตาเดียวเลย สะดวกแล้วก็แม่นยำมาก ไม่ต้องเสียเวลาลากเมาส์ให้เมื่อยอีกต่อไป พอเราเลือกของที่ต้องการเสร็จแล้วก็มาถึง 3 ทหารเสือแห่งการจัดการข้อมูลเลยครับ เริ่มจาก Ctrl บวก C หรือ Copy เพื่อคัดลอกสิ่งที่เราเลือกไว้ แต่ถ้าเกิดอยากจะย้ายมันไปเลย ไม่เอาไว้ที่เดิม ก็ใช้ Ctrl บวก X หรือ Cut ครับ และสุดท้ายไม่ว่าจะ Copy หรือ Cut มา ก็ใช้ Ctrl บวก V หรือ Paste เพื่อวางมันลงไปในที่ที่ต้องการ 3 คำสั่งนี้แหละครับ คือหัวใจหลักของการทำงานเลย ทีนี้เวลาเราทำงานเร็วๆเนี่ยมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างใช่ไหมครับ เผลอลบผิดที่วางผิดจุด ไม่ต้องตกใจไปครับ เพราะมันมีปุ่มที่เหมือนกับปุ่มย้อนเวลาให้เราด้วยเหมือนกัน สองคำสั่งนี้เปรียบเหมือนตะข่ายนิรภัยเลยครับ นั่นก็คือ Ctrl บวก Z หรือ Undo ใช้เพื่อย้อนกลับสิ่งที่เราเพิ่งทำไปล่าสุด แต่ถ้าเกิดว่าอ้าวเผลอกดย้อนกลับไปไกลเกิน ก็แก้ได้ด้วย Ctrl บวก Y หรือ Redo ครับ มันจะทำซ้ำสิ่งที่เราเพิ่งยกเลิกไปตะกี้นี้เองสองคำสั่งนี้ทำงานคู่กันทำให้เรากล้าที่จะลองผิดลองถูกได้มากขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ พอเราเริ่มคล่องเรื่องการจัดการข้อมูลในเอกสารแล้ว คราวนี้เรามาขยายสเกลกันหน่อย ไปที่การควบคุมหน้าต่างโปรแกรมบนเดสก์ท็อปกันบ้างดีกว่า ซึ่งจะทำให้เราจัดการพื้นที่ทำงานของเราได้แบบมือโปรมากขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ มาดูที่ตารางนี้กันครับ มีแต่คำสั่งเจ๋งๆทั้งนั้นเลย Alt บวก Tab อันนี้เอาไว้สลับไปมาระหว่างโปรแกรมที่เปิดอยู่ทั้งหมดได้แบบเร็วมากๆ ส่วน Alt บวก F4 ใช้สำหรับปิดหน้าต่างที่กำลังใช้งานอยู่ได้เลย และถ้าอยากกลับไปที่หน้าจอหลักทันทีล่ะ กดปุ่ม Windows บวก D ครับ ทุกอย่างจะถูกย่อลงไปหมดเลย และที่สำคัญมากๆ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาจะลุกจากโต๊ะ กด Windows บวก L เพื่อล็อกหน้าจอได้ทันทีเลยครับ แล้วเคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ โปรแกรมค้าง หน้าจอขึ้นวงกลมหมุนติ้วติ้วกดปิดก็ได้ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่ต้องถอดปลั๊กนะครับ มันมีทางออกฉุกเฉินสำหรับสถานการณ์แบบนี้อยู่ครับ จำ 3 ปุ่มนี้ไว้ให้ดีเลยครับ Control บวก Shift บวก S พอกดปุ๊บ มันจะเปิดโปรแกรม Task Manager ขึ้นมาให้เราทันทีเลยนะ โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถเข้าไปจัดการหรือสั่งบังคับปิด โปรแกรมที่มันค้างอยู่ได้ทันที ไม่ต้องรอให้เสียเวลาหรือไปรีสตาร์ทเครื่องให้วุ่นวายเลย มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะกลับมาโฟกัสที่การจัดการเอกสารกันอีกครั้ง แต่คราวนี้จะเป็นคำสั่งสำหรับการเก็บรายละเอียด จัดรูปแบบ และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้งานของเราออกมาสมบูรณ์แบบครับ สำหรับการจัดรูปแบบข้อความง่ายๆ เพื่อเน้นความสำคัญเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาเลื่อนเมาส์ไปหาเมนูเลยครับ ใช้ 3 คำสั่งนี้ได้เลย Ctrl บวก B สำหรับทำตัวหนา Ctrl บวก I สำหรับทำตัวเอียง แล้วก็ Ctrl บวก U สำหรับขีดเส้นใต้ ง่ายแล้วก็เห็นผลทันทีเลยครับ และตอนนี้ก็มาถึงคำสั่งที่อาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดในบรรดาคำสั่งทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เป็นคำสั่งที่เรียกว่าช่วยชีวิตไฟล์งานจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนเลยครับ นั่นก็คือ Ctrl บวก S หรือคำสั่ง Save ครับ การสร้างนิสัยให้ตัวเองกดปุ่มนี้บ่อยๆ ระหว่างทำงานเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าไฟจะดับ หรือคอมจะค้างเมื่อไหร่ การกด save บ่อยๆ นี้นะครับ คือการปกป้องงานของเราที่ดีที่สุด และสุดท้ายจริงๆ ครับ เมื่อทำงานทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย และต้องการจะนำเอกสารดิจิทัลของเราออกมาเป็นกระดาษ ก็แค่กด Ctrl บวก P เท่านั้นเองครับ หน้าต่างสั่งพิมพ์ก็จะเด้งขึ้นมาให้เลย เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ง่ายและรวดเร็วมากๆ ทั้งหมดนี้ก็คือกลุ่มคำสั่งลัดพื้นฐานที่จะช่วยเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าการประหยัดเวลาในแต่ละครั้งอาจจะดูเหมือนแค่ไม่กี่วินาที แต่พอมันรวมๆกันตลอดทั้งวันทั้งสัปดาห์เนี่ย โอ้โห มันคือเวลาที่มหาศาลเลยนะครับที่ได้กลับคืนมา ทีนี้คำถามก็คือ ในสัปดาห์นี้จะลองเอาคำสั่งลัดใหม่ๆ ตัวไหนไปใช้ให้ชินมือกันดูบ้างครับ แค่เริ่มต้นจาก 1 หรือ 2 อย่าง ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กับประสิทธิภาพการทำงานได้แล้วล่ะครับ